สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูมะเขือเปราะของผมนะครับเนาะใกล้จะถึงสองเดือนแล้วครับพี่น้องสังเกตบังคับเพิ่นจะออกมีดอกมีหยังมาแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าสองเดือนไปปลายเพิ่นก็มีดอกจับดอกเนาะครับพี่น้องเนาะ จังน้อยผมก็สิใส่ปุ๋ยรับหมากได้ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ อันนี้ผมปลูกใกล้จะถึงสองเดือนแล้วครับอันนี้ได้อ่าสามอาทิตย์ครับพี่น้องเลยเพราะว่าการปลูกกับบ่คือกันนะครับเนาะเพราะว่าเบี้ยพันธุ์อันนี้จะน้อยกว่านะครับเห็นบ่ครับพี่น้อง ปลูกที่หลังเนาะครับเนาะผมซับใส่เนาะครับเนาะพี่น้องเห็นบ่ครับ อันนี้อันนี้ผมปลูกก่อนใกล้จะถึงสองเดือนแล้วครับพี่น้องสังเกตว่าเพิ่นสิออกดอก ออกหมากเห็นบ่ครับพี่น้อง เพิ่นเริ่มมีผลผลิตมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าการทำการเกษตรผมก็จะตกแต่งกิ่งผลเนาะครับเนาะตัดกิ่งตัดใบใหญ่ๆออกเด้อครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหยังอ่า ขันบ่ตัดเพิ่นสิได้ เพิ่นสิออกทั้งใบหลายเกินไปออกทั้งหมากทั้งผลนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องสาดไปชี้ยาวให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งมาน้ำกันเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ช่วงนี้เห็นบ่ครับเพิ่นสิแตกกกแตกกอข้างบนนี่ครับจังน้อยผมสิ เวลาเพิ่นออกหมากเห็นบ่ครับพี่น้องเพิ่นจะออกหมากไว้จังซี่ ผมก็สิอ่าตัดตอนออกจังซี่ครับพี่น้องตัดออกให้เพิ่นแตกกิ่งสาขาออกมาอีกได้ครับพี่น้อง สังเกตบ่ครับผมตอนเห็นบ่ครับ ผมจะตัดใบออกเลยครับพี่น้องเห็นบ่นี่ตัดใบใหญ่ๆออกเลยนะครับพี่น้องไม่ต้องกลัวว่า เขาจะไม่ออกผลนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเอาใบไว้ มันจะเป็นที่ซุกซ่อนของแมลงนะครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าการทึบหนาแดดเข้าไม่ถึงเนาะครับพี่น้องเนาะ กสิทำให้แมลงเข้าไปหากัด กินผลผลิตได้ครับพี่น้องเอ้ย จะสังเกตบ้างว่าผมปลูกสอง จะถึงสองเดือนแล้วครับเนี่ย จะถึงสองเดือนไวๆเนาะครับเนาะประมาณสามสี่มื้อนี่เนาะครับพี่น้องเนาะผมก็เลยถ่ายทำมาให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งไปน้ำกันเนาะเบิ่งภาพรวมของผมครับมะเขือของผมครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ผมว่ามันงามนะครับพี่น้องผมก็เลยถ่ายทำมาให้พี่น้องอันนี้ปลูกที่หลังบ่ต้องซีเรียสเนาะครับพี่น้องเนาะถ้าว่ามันไปบ่ทันกันก็ถอนออกก็ได้ถอนเอาไปปลูกปลูกที่ใหม่ก็ได้เนาะครับพี่น้องสังเกตบ่ครับเนี่ย มาดอกผลออกมาแล้วครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ยออกมาเบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้รับผลผลิตกะ กะใส่เวลาเป็นสองเดือนพุ่นแหละครับพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแปลงนี่ไปน้ำกันครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับนี่หมากเพิ่นครับเอาเริ่มออกมาแล้วครับพี่น้อง สาดไปข้างพุ่นครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ที่ผมถ่ายทำมาให้พี่น้องป้องปลายกันครบสองเดือนนะครับบัดนี้ใกล้จะถึงสองเดือนสองสามวันผมก็ถือว่าสองเดือนก็ได้เนาะครับพี่น้องเนาะ กับผลผลิตก็เริ่มมีมามาแล้วครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะครับพี่น้อง อันนั้นแปลงแรกครับนะแปลงสองนะครับเนาะอันนี้แปลงที่สามครับ อันนี้แปลงสี่มันมีหาแปลงเนาะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมบ่ได้รดน้ำผมจะให้น้ำ ถ้าเขาใหญ่จะเลื่อนเติบโตเลยผมจะให้อ่าสองวัน ให้ครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องน้ำนะครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้องเพราะว่าให้น้ำเยอะหลายก็บ่อยากดีปานใดเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ ผมบ่ทันได้ฉีดยาเด้อครับพี่น้องเนาะ ถ้าผมฉีดยาก็ประมาณวังเพิ่นสิออกอ่าหมากพุ่นแหละครับย่านนอนมาจอเนาะครับเนาะอะไรก็ละถ้าเฮาสิเอาไปจำหน่ายหรือหยังเฮาก็บ่ต้องไปฉีดเด้อครับพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเฮาบ่ฉีดก็ ก็บ่ได้ครับพี่น้องต้องใส่ สารเคมีเข้ามาซอยจักหน่อยครับถ้าบ่ใส่ก็บ่ต้องใส่หลายเนาะครับเนาะใส่จักหน่อยใส่พอใส่สารเคมีก็คือใส่จักหน่อยครับอย่าใส่หลายเด้อครับพี่น้องเด้อผมคือการผมก็ใส่อยู่แต่ว่าหากบ่ได้ใส่หลายบ่แม่นว่าบ่ใส่เลยก็เป็นไปบ่ได้เนาะครับพี่น้องเนาะผมก็บอกความจริงเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับแต่ว่ามะเขือเทศของผมอยู่อ่าริมอ่า ริมน้ำโขงน่ะผมบ่ได้ฉีดอีหลีนะครับพี่น้องเห็นบ่สังเกตเพิ่นสิแตกดอกเป็นหมากแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ ต้นสูงใหญ่นะครับผมตกแต่งกิ่งนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งครับเพิ่นจะสวยงามเนาะครับเป็นระเบียบจะแบบนี้แหละครับพี่น้อง วิดีโอนี่ก็ซ้ำนี่เนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามารับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ